สวัสดีค่ะ มาพบกับอยู่ไปไทเกานะคะ มาพบกับแม่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปแบบว่าแตกต่างจากคลิปอื่นไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะ แต่ว่าจะมาทำกระเป๋านะคะ พอดีแบบว่าเข้าไปเห็นใน TikTok นะคะ มันเป็นกระเป๋าที่แบบทำจากริบบิ้นนะคะ คือมันน่ารักมากๆเลย เป็นแบบสีม่วงนะคะ ตอนนี้ก็สั่งมาเรียบร้อยนะคะ นี่ สั่งมาไกลถึงจีนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยเนาะ วันนี้ก็มีผู้ช่วยนะคะ น้องยุนนาก็จะอยากช่วยทำด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้นางไว้ใช้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ นะคะ แกะเลย มีอะไรบ้าง มันมีตัด ระวังตัดโดนตังในนะ มันหนีบไม่เงียบกับประคม ไม่อยากแกะแสดงว่าแกะได้อะ นี่มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ มีอะไร มีแบบเหมือนแบบเป็นตะข่ายแบบนี้นะคะ นี่ มีแกะ
엄마, 근데 왜 안에도 까야 된다고 이거는 왜 가져왔어?
นี่นะคะ อุปกรณ์ก็มีเป็นตะข่ายแบบนี้ ตะข่ายแบบนี้ยังไม่รู้ว่าทำยังไงเดี๋ยวต้องลองนะคะ จวนมานี่แล้วสุจวนอันจะนั่งลง มีริบบิ้นอยู่สองสีนะคะ สีออกชมพูแล้วออกสีฟ้าฟ้าม่วงม่วงเทาๆ
음.
อันนี้จะเป็น นี่เป็นสายนะคะ สายคล้องกระเป๋า ว่าอันนี้เป็นเข็มนะคะ เข็มสำหรับ ร้อยริบบิ้น
แม่ยนอยากอันนี้น่ะ
อืมอันนี้ก็จะเป็นที่ติดข้างหน้าเนาะ แล้วมีกระดุม นี่กระดุม มีเขาเรียกว่าเป็นกระดุมของกระเป๋านะคะ โอ้มีสองอัน เนี่ยแบบเอาติดแท็บกันแบบนี้ อันนี้เป็นคู่กัน เป็น แล้วอันนี้ก็คือหูหูกระเป๋านะคะ หูกระเป๋า
แม่ยนอยากอันนี้น่ารัก
มาดูกันนะคะว่าทำยังไง ก่อนอื่นก็ต้องใช้ริบบิ้นนะคะ อุ้ยริบบิ้นเขาเยอะมากนะคะ เป็นเส้นสองเส้นแบบนี้ นี่จ้ะ มันต้องเอาผสมกัน
อันนี้เป็นสีฟ้า อันนี้สองอัน
สองอันนี้ผสมกัน
엄마 이 거 해. 난 이거 할 거야. 지임, 지임 맞지?
ไม่ มันเอานี่ร้อย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง
내 건데, 유나 현지가 해먹고.
มันทำยังไง อย่าถามยุนนาไม่รู้เลยแม่ก็ไม่รู้ ไปดูวิดีโอมานะคะ แต่ว่ามันมันไม่ได้เป็นแบบแผ่นแบบนี้เนาะ แต่ว่าแม่ไปศึกษาดูแล้วนะคะ ก็ เอาแค่แผ่นเดียวนะคะ แล้วก็ อันนี้จะมีแผ่นเสริมตรงข้างนี้ค่ะ
แม่
เวลาทำแบบนี้แล้วก็เอาข้างบนมาแปะตรงนี้อีก ก่อนอื่นเราก็ต้องร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาร้อยกันเลยนะคะ ด้วยริบบิ้นเนาะ
แม่
นี่นะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ จริงๆแผ่นมันจะเป็นแบบเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเขาให้ มาเป็นแบบนี้แล้วเราก็ตัดเอานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้แล้วก็ตัดออก แสดงว่าเขาให้เรามาสองสองอันเลย เผื่อแบบพลาดอะไรอย่างงี้มั้ง นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็แบบเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ปิด ที่ที่ปิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างกระเป๋าแบบนี้ ข้างกระเป๋าสองข้างนี้ เป็นกระเป๋าใบเล็กๆอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวมาลองทำกันเลย
อันนี้เป็นริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นสองสี มันจะเป็นแบบสีชมพูแล้วก็ออกสีเทาๆนะคะ เอามาใส่ในเข็มที่เขาให้มานะคะ เป็นเข็มพลาสติกแบบนี้ ใส่ไปค่ะ แล้วก็ แล้วก็ใช้ริบบิ้นตามที่เราไอ้นี่เลยนะคะ ความยาวแล้วแต่ แล้วแต่ชอบ แล้วก็ตรงปลายก็จะ มัดปมแบบนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย จากมุมนี้นะคะ เสียบไปจ้ะ ในคลิปเขาแบบประมาณเจ็ดนะคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องที่เจ็ดนะคะ แล้วก็ ประคองนิดนึง เราไม่ต้องแบบทำแน่นมาก จากนั้นเราก็ทำแนวนอนต่อ แนวนอนก็ จากนั้นก็เนี่ยนะได้แถวหนึ่งแล้วก็ จากนั้นก็ อันนี้ใหม่ด้วย เหมือนเดิมนะ เราก็ต้องทำสลับกันนะคะ เอาแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ทำสลับกัน แบบนี้จ้ะ ก็ทำ เราก็ทำตามนี้แหละ แล้วก็ทำนี่ต่อ อันนี้ก็ หมดแล้วใช่ไหม เราก็ต่อนะคะ ต่อด้วยการเอานี่มามัด
นี่นะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะ เหลือสองอันสุดท้ายแล้วก็จะทำข้างๆมันนะคะ ร้อยสลับกัน ไปมาแบบนี้จ้า ค่ะ อาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ ไม่ค่อย ถนัดงานฝีมือเท่าไหร่ <laughs> เท่ากันบ้าง ไม่เท่ากันบ้าง แต่สนุกดีนะคะ เราเอาแบบ มาทำเล่นๆอะไรเงี้ย หรือว่า เราจะซื้อ มาทำเองก็ได้แบบไม่ต้องซื้อแบบเป็น ดี ไอ วาย นะคะ ซื้อตะข่ายมาแล้วก็เห็นเขาเอาไหมพรมทำก็มีนะคะ ไหมพรมที่มันเป็นขนแกะอะไรเงี้ย ทำได้หลายอย่าง ซื้ออุปกรณ์มาแยกก็ได้ อาจจะถูกกว่า ซื้อเป็นเซตแบบนี้นะคะ ที่ทำนี่คือแบบไม่มีหลักการใดๆนะคะ <laughs> จิ้มมั่ว <laughs> จิ้มที่เราอยากจะจิ้มนี่ได้อย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยเป็นกระเป๋าแบบนี้ แบบนี้ ข้างๆนี้ก็คือเราต้องเอามาใส่ตรงนี้ ประกอบสองข้างนี้ ตกแต่งขอบมันนะคะ ตกแต่งขอบ พันขอบมันแบบนี้ นี่ตกแต่งขอบให้หมด ทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะ ส่วนอันนี้เราก็ทำอันนี้ต่อนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ร้อยสลับกันไปมา อันนี้แบบว่า <laughs> ไม่ได้ทำตามเป๊ะๆนะคะ หกแถว เสร็จแล้วก็ทำการทำแนวตั้งอีกนะคะ ประมาณนี้ กะกะเอานะจ๊ะ ไม่ทำตามเป๊ะนะ โอเค โอเค จากนั้นก็นะคะพันตรงขอบมันให้มันสวยๆนะจ๊ะ เราก็จะเอานี่นะคะ หูกระเป๋า มาพันด้วยนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ พันไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วค่อยเอาไปประกอบทีหลังนะจ๊ะ นี่ หูหิ้วกระเป๋านะคะ ที่คล้องสายนั่นเองเนาะ แล้วก็มาทำตรงนี้ต่อ ทำจนรอบเลยนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะ เดี๋ยวจ้าก็ประกอบนะคะ ก็เอาเนี่ยร้อย เดี๋ยวมันจะหาไอ้นี่ก่อน ก็มัดอยู่ข้างในนะคะ มัดปมข้างใน จะได้ไม่หลุด ความไม่สวยงามเอาไว้ข้างในนะคะ นี่ นี่ มุมนี้ก็นะคะ เย็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มุมนี้ก็นะคะ เย็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นะคะเย็บตรงนี้เสร็จแล้ว เย็บตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วก็โค้งมาตรงนี้ต่อ ตรงนี้นะคะ เย็บมุมกระเป๋าให้เข้ากัน นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ แทงเข้าไปนะคะ แล้วก็หาวิธีมัด ปมข้างในเนาะ นี่นะคะ เรียบร้อยหนึ่งข้าง เดี๋ยวเราก็ไปทำอีกหนึ่งข้างให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองด้านเลยนะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ความไอ้นี่ของเรานะคะ ความประณีตเนาะ อันนี้แบบ <laughs> เป็นคนที่ ไม่ค่อยถนัดเรื่องประดิษฐ์ประดอยอะไรเนาะ เท่าไหร่นะคะ ได้ประมาณแค่นี้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นที่ปิดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีแบบ อันนี้เราก็เล็มทิ้งนะคะ หูมัน อันนี้ก็คือกระดุมนะคะ เขามีกระดุมให้เป็นแบบนี้ อันนี้ไว้ ไว้ข้างล่าง เอ้ย อันนี้ไว้ข้างบนเนาะ อันนี้ไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาติดกันนะคะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้ว ติดให้มันแบบเท่ากัน ไว้เห็นไอ้นี่นิดนึงนะคะ ปิด ก็เอานี้ใส่ตรงนี้จ้า
누나가 왔
ใส่ตรงนี้นะจ๊ะ มันจะมีรูของมันนะคะ
이거자. 맞아, 흥도
ก้อนไหม
웃었네. 응, 내가 해준다고 하니까 바로 다네.
หารูไม่เจอนะจ๊ะ
하, 하유 와이다.
เรียบร้อย กดเข้าไป นะกด ว้ายสวยงามจ้า โอ้ยน่ารักจังเลยเดี๋ยว
허르삽.
อืมเอาซ้ำมาใส่ละ ใส่ลองสะพายละ แต๊บๆอ่ะ นี่นะคะก็เลยเอาสลับกันแบบนี้ อันนี้มาร้อยอันนี้อันนี้ร้อยอันนี้นะคะมันจะได้แบบใส่สั้นอยู่นะจะได้สะพายได้ นี่สะพายซิ สั้นแล้วตอนนี้ นี่นะคะกระเป๋าเรียบร้อย น่ารักไหมใส่สตางค์ มา ของแม่ของยนนะ นี่ค่ะน่ารักมากเลย ทำไม่ยากนะคะแต่แบบ ก็อาจจะแบบทำผิดทำถูกบ้างแต่ว่าก็ยังแบบออกมาดูดีอยู่นะคะนี่ ออกมาดูดูโอเคอยู่ นี่นะคะกระเป๋า ดี ไอ วาย นะคะน่ารักมากๆเลยเนาะ ถ้าใครที่อยู่ไทยอยากจะทำก็สามารถซื้อแผ่นแล้วก็ ซื้ออุปกรณ์มาทำเองก็ได้นะคะสายเราอาจจะแบบถักสายเองก็ได้เนาะไม่ต้องจำเป็นต้องแบบเป็นสายแบบนี้นะคะ ถ้าที่บ้านเราเอ่อพิมพ์ Google ว่า ทำกระเป๋าถักกระเป๋าจากแผ่นเฟรมอะไรอย่างนี้นะคะมันจะขึ้นมาเลยมันจะเป็นแบบเอ่อเป็นเป็นตะข่ายแบบนี้นะคะเป็นตะข่ายแบบพลาสติกแบบนี้นะคะ ตอนสมัยเด็กๆแม่ก็เคยทำนะแต่ว่าอันนั้นทำจำไม่ได้ว่าทำแบบไหนแต่ว่าเหมือนครูเคยให้ทำมาก่อนนะคะ แบบว่าเอาไหมพรมเนาะในการทำแต่ว่าจริงๆเขาก็มีวิธีหลายแบบนะคะเอาไหมพรมแล้วก็เอาริบบิ้นมาทำนะคะนี่น่ารักมากเลยอันนี้แม่ซื้อในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน วอนนะคะแต่ว่ารอของประมาณสองอาทิตย์เพราะว่าสั่งมาจากจีนนั่นเองเนาะนี่นะคะ แท็บๆน่ารักนี่ กระเป๋าก็มีแบบให้ใส่อย่างเงี้ย ข้างในอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างแต่ก็ยังโอเคอยู่นะคะ นี่ อันนี้น้องยุนาอยากอยากได้นะคะ ก็เลยจะให้นางนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ก็เป็นแบบคลิปกระเป๋า ดี ไอ วาย นะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะหาแบบว่าพวกแบบ ดี ไอ วาย ของประดิษฐ์มาลงคลิปให้ทุกคนได้ชมนะคะ เพราะว่าเอ่ออาจจะเบื่อการทำกับข้าวไปบ้างเนาะบางคนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อาจจะแบบทำแบบ ทำคลิปแบบว่าแปลกใหม่บ้างนะคะ คลิปประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างงี้เนาะ ประดิษฐ์ประดอยอะไรต่างๆ คลิปเกี่ยวกับผิวหน้าอะไรอย่างงี้แทนนะคะ การมาร์กหน้าการอะไรเนาะ เดี๋ยวแม่จะไปหาวิธีมาให้ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อันยองค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과.